จังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองแห่งผลไม้คุณภาพ จากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ดินดี น้ำดี และภูมิอากาศดี ได้หล่อเลี้ยงให้เกิดผลไม้ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน หนึ่งในนั้นก็คือลางสาดอุตรดิตถ์ครับ ลางสาดอุตรดิตถ์ถือเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อ สร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดอุตรดิตถ์มาอย่างยาวนาน ด้วยรสชาติที่อมเปรี้ยวอมหวาน เนื้อนุ่ม หอมอร่อย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากที่อื่นทำให้ลางสาดอุตรดิตถ์นั้นได้รับการยอมรับต่อผู้บริโภค ด้วยการดูแลอย่างใส่ใจของเกษตรกร ตั้งแต่การเลือกพื้นที่ปลูก การบำรุงรักษา ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสม ลางสาดของจังหวัดอุตรดิตถ์จึงมีคุณภาพที่สูง ได้รสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน หอมละมุนกลิ่นหอมหวานชวนรับประทานครับ และทุกๆปีครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราจะจัดงานเทศกาลลางสาดและลองกองหวาน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองผลผลิตคุณภาพ และเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้สัมผัสรสชาติที่สดใหม่จากสวนโดยตรง งานนี้ยังเป็นเวทีสร้างความภาคภูมิใจ แก่เกษตรกรและชุมชนของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยครับ ในปัจจุบันลางสาดอุตรดิตถ์ได้รับการพัฒนาเข้าสู่มาตรฐาน GAP และการแปรรูปในรูปแบบต่างๆ เกษตรกรรุ่นใหม่ยังนำเทคโนโลยีมาช่วยกันด้านตลาดออนไลน์ทำให้ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อลางสาดคุณภาพถึงบ้านได้ง่ายดายครับ ลางสาดอุตรดิตถ์ไม่เพียงเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความใส่ใจ และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อคงรักษาไว้ซึ่งคุณภาพ และความเป็นเอกลักษณ์ของผลไม้เมืองอุตรดิตถ์ครับ ลางสาดอุตรดิตถ์ผลไม้แห่งความภาคภูมิใจของชาวอุตรดิตถ์สดจากสวนสู่ทุกครัวเรือน รสชาติที่คุณได้ลองแล้วคุณจะหลงรัก ลางสาดอุตรดิตถ์ของดีเมืองอุตรดิตถ์ครับ